สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Aliz Club ค่ะ มาฟังเรื่องราวผ่านความหมายจากไพ่กันนะคะ Topic Random วันนี้คือ เขากำลังคิดอะไรกับคุณตอนนี้ ขอบคุณสำหรับทุกๆการ support นะคะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากด้วยนะ พร้อมแล้วขออนุญาตเช็คพลังงานนิดนึงนะคะ เราจะหยิบตัวอักษรวันนี้ได้4ตัว เดี๋ยวมาดูกันว่าได้ตัวไหนบ้างเนาะ ตัวอักษรนี้จะเกี่ยวข้องอะไรบางอย่างกับคุณได้นะคะ R B I O เขากำลังคิดอะไรกับคุณอยู่ตอนนี้ <laughs> อิจฉานะเนี่ย The Lover นะคะใบแรกก็เจ้มจนเลยเนาะ จะพบคนคลั่งรักหนึ่งอัตรานะคะ รักแบบหนักหน่วงมากๆ The Star ว้าว แสดงว่ารักแบบปักอกปักใจเลยเนาะ รักแบบแน่ใจสุดๆ Oh my god Nine of Cups โห เป็นอีกครั้งหนึ่งที่เปิดแล้วแบบได้ดีทุกใบเลยนะคะ ดีสุดๆด้วย ไม่ใช่ดีธรรมดา The Hierophant นะ โอเค My God King of Wands คุณไปทำอะไรเนี่ย ดูแบบหลงสุดๆเลยเนาะ หลงเสน่ห์หลงไม่ไปไหน ไม่อยากไปด้วย ใครมาลากไปก็ไม่ไปนะ ความรักที่เขามีให้คุณนะมันยิ่งกว่าร้อยอีกอะไม่รู้จะสรรหาคำไหนมาพูดเลย ความรู้สึกอะเราคิดว่าเขาคิดว่าคุณเป็น soulmate ของเขาอะเป็นคู่แท้ เป็นคนที่ใช่ เป็นคนที่สมบูรณ์แบบที่สุดเท่าที่เคยมีมา และก็คิดว่าเหมือนแทบจะแบบวางหัวใจไว้ที่คุณแล้วก็คือปักหลักเลยอะไม่ไปไหนทั้งสิ้นนะคะ อยากมีคุณเป็นคนสุดท้ายในชีวิต อยากเหมือน เหมือนคน puppy love เลยอะโลกนี้เป็นสีชมพูทุกสิ่งทุกอย่างแบบมีความสุข คือแค่มีคุณอยู่ข้างๆทุกสิ่งทุกอย่างจะโอเค ขอแค่นี้นะคะ ไม่ขออะไรมากไปกว่านี้ หรืออาจจะเป็นคนที่แบบเหมือนชีวิตเขามีทุกอย่างแล้วอะ มีครบหมดละ ชื่อเสียงเงินทองรถบ้านอะไรก็มีละ ไม่มีอยู่อย่างเดียวนี่แหละ คือคนรักที่ดี แต่ตอนนี้มีแล้วเนาะ เคยอยากได้มานานบางคนเนี่ยเขาไปขอมาไว้นะ เคยอธิษฐานไว้ เคยขอไว้นะคะ หรือว่าเป็นโชคชะตา เป็น destiny จริงๆ เป็นคู่ที่แบบยังไงก็ต้องเจอกันอะ หนีไม่พ้น ยังไงต้องเจอ บุญเก่าทำให้มาเจอกัน แต่บุญใหม่เนี่ยจะทำให้เขากับคุณเนี่ยรู้ว่าจะได้ไปต่อไหม แต่คนเนี้ยคือแบบ เขาเรียกอะไร กำปั้นทุบได้เลยว่า ไม่ปล่อยคุณหลุดมือไปแน่นอน ยังไงก็ไม่อยากคือคำว่าเลิกหรือว่าแยกย้ายในหัวเขาอะไม่มีเลยนะ ไม่มีเลย ในความคิดในความรู้สึกอะ ไม่คิดที่จะอยากได้ใครที่ดีกว่านี้ หรือว่ามองหาอะไรอีกอะ เหมือนจบตรงนี้อะ เขาขีดเส้นใต้ไว้ที่ชีวิตของเขา คือเจอคุณแล้วคือแบบพออิ่มมีความสุข เขารู้สึกว่าเขาได้รับการเติมเต็มมากๆนะคะ คิดถึงคุณบ่อยมากหนักมากนะ คิดถึงคุณมากกว่าที่คุณรู้ แล้วแบบระดับความจริงจังนะ ถ้าใครเป็นคู่คุยอ่ะบอกเลย เดี๋ยวความสัมพันธ์จะพัฒนาไปในระดับที่สูงที่สุดเท่าที่มันจะสูงได้ คืออย่างน้อยๆอ่ะ ครอบครัวเขาต้องรู้ หรือเขาต้องคุยกับผู้ใหญ่แล้ว หรือว่า อาจจะแบบเกริ่นๆกับเพื่อนอ่ะ ต้องคุณจะไม่ได้เจอแค่เขาอย่างเดียวอ่ะ คุณจะ เริ่มก้าวเข้าไปในชีวิตเขาในด้านอื่นๆ โดยเฉพาะ คนที่สำคัญกับเขาอะ แล้วบอกด้วยนะว่าคนเนี้ย ต่อให้เพื่อนไม่เห็นด้วย พ่อแม่ไม่โอเคนะ เขาไม่ฟังอะไรทั้งสิ้นนะ คือเอาไปให้ดูเฉยๆ รับได้ก็รับ รับไม่ได้ก็ช่าง อันนี้คือคนที่เขาเลือกแล้วนะคะ ไม่ได้รอขอความคิดเห็นจากใครนะ เขามุ่งมั่นกับสิ่งที่เขาเลือกมากๆ แล้วจะบอกว่าเขารู้ด้วยนะว่าคุณเป็นคนที่มีความฮอตอะ ฮอตแบบ สวยเลือกได้ เป็นคนเก่ง เป็นคนที่อยู่ได้ด้วยตัวเอง เป็นคนที่เพียบพร้อม คือแบบ ครบจบในคนเดียวอะ อยากได้อะไร ในความรักเหรอ อยากอธิษฐานอะไรไว้แบบไหนเหรอ คือถ้าเขามีเช็คลิสต์ในเรื่องของความรักอะ เขาขีดถูกไปซะจนแบบ มันเกินไปกว่าที่เขาคาดคิดไปนานมากแล้วนะคะ เราคิดว่าทุกๆครั้งอะที่ เขาคิดถึงคุณอะก็เป็นความสุขอย่างนึง แต่ทุกๆครั้งที่เขาอยู่ใกล้คุณอะโห หัวใจเขาฉ่ำมากเลยนะ ใจฟูมาก คุณทำให้เขามีความสุขได้โดยที่บางทีบางครั้งไม่ต้องพูดไม่ต้องทำอะไรเลยอะ นั่งข้างๆอยู่ใกล้ๆก็โอเคเลยอะ มีความสุข รู้สึกสบายใจ รู้สึกอุ่นใจ รู้สึกปลอดภัย คุณเป็นคนที่ เป็นเขาเรียกถ้าจะเป็น partner ก็เป็น partner ที่ยอดเยี่ยมมากๆนะคะ ทำหน้าที่ของตัวเองสมบูรณ์จริงๆ หัวใจคุณอ่ะ คุณเป็นคนที่หัวใจสมบูรณ์อยู่แล้วนะ เป็นคนที่รักตัวเองอ่ะ รู้ว่าอะไรมีคุณค่า รู้ว่าต้องดูแลตัวเองยังไง รู้ว่าความรักคืออะไร รู้ว่าการรักตัวเองที่ดีอ่ะคือแบบไหน คือเป็นคนที่เติมเต็มตัวเองมาดีมากๆ แน่นมากๆอยู่แล้ว และเราคิดว่าวิธีการแสดงออกความรักของคุณอะเขาไม่เคยเจอแบบนี้ที่ไหนมาก่อนเลย Love language หรือว่าภาษารักของคุณอะ สมบูรณ์สวย น่ารัก น่ารัก น่าประทับใจ เรารู้สึกว่าเขาชอบนึกถึงเวลาที่คุณทำอะไรให้เขาอะ มันอาจจะเป็นเรื่องเล็กน้อยที่บางทีคุณไม่ได้รู้สึกว่าเป็นการให้อะไรนะ อาจจะ รอยยิ้มที่คุณมักมีให้เขาเสมอ คือการที่เขาแค่เห็นคุณยิ้มอะ เขาก็มีความสุขได้ไปทั้งวันเลยนะ มันทำให้ใจฟูได้อย่างนั้นเลยอะ หรือเวลาคุณส่งข้อความมา เวลาคุณคุยกับเขาอะ วิธีการพูด ของคุณอะเหมือนแบบเป็นภาษาดอกไม้อะ คือต่อให้ทะเลาะกันต่อให้ผิดใจกันนะ คุณก็ไม่เคยก้าวร้าวใส่เขาเลยอะ ไม่เคยมีกิริยาที่ทำให้เขารู้สึกอยากรังเกียจแม้แต่น้อยอะ มีแต่ยิ่งอยู่มากไปเรื่อยๆจะยิ่งกลัวที่จะเสียไปนะ ยิ่งรู้สึกว่าแบบ บางทีเหมือนเขามองกลับมาที่ตัวเองว่าแบบโห เขาไม่ได้มีพร้อมอะไรขนาดนั้นเลยอะ แต่ทำไมเขาได้ของที่ดีมีค่าขนาดเนี้ย ไม่ได้รู้สึกว่าตัวเอง มีความเพียบพร้อมในระดับคุณเท่านั้นอะ อารมณ์เหมือนแบบสอยอะไรอะ เขาเรียกอะไรนะ ดวงดาว อะไรสักอย่างอะ คือที่มันอยู่สูงกว่าตัวเองอะ แล้วลงมาอยู่เคียงข้างอะ คือแบบการที่คุณ ไม่อยากใช้คำว่าลดตัวเลย คือการที่คุณขยับลงมา ขยับแล้วกันเนาะ ขยับลงมาอยู่ข้างๆเขาอะ ทั้งที่คุณไปไกลกว่านี้ก็ได้นะ เลือกคนที่ดีกว่านี้ก็ได้อะ แต่เขาไม่ยอมหรอก <laughs> ไม่ยอม ไม่มีทางให้ใครเด็ดขาด หวงนะ หวงแต่ไม่พูดด้วย หวง มีความหวงมากๆ แต่ไม่กล้าพูดนะคะ แต่ที่หวงเนี่ยคือแบบ กลัวคนอื่นเห็นความดี เห็นความน่ารักของคุณนะ แล้วก็จะอดหลงรักไม่ได้เหมือนที่เขาหลงรักแบบเนี้ย แล้วเราคิดว่าเขารู้นะว่ามีคนรอคิวเขาอยู่เพียบเลยอะ <laughs> คือ หลุดไปเนี่ยคนที่เสียใจเป็นเขา 100% ไม่ใช่คุณนะเขาจะต้องนอนร้องไห้ไปอีกหลายวันแล้วเขาจะไม่มีทางทำให้เรื่องนั้นเกิดขึ้นเด็ดขาด เขาจะพยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อรักษาความสัมพันธ์อันเนี้ย เอาไว้ให้ได้นะคะ ความสบายใจ วิธีเรารู้สึกความอ่อนโยนอะความอ่อนโยนอะเป็น keyword ที่ละลายใจเขามากๆคุณเป็นคนที่แบบมีความเมตตาขั้นสุดอะอย่างที่บอกอะ ขนาดโกรธนะ คุณก็ไม่ได้ก้าวร้าวใช่ไหมไม่ได้แบบงอแงงี่เง่าจนน่ารำคาญอะไม่ได้แปลว่าคุณไม่งอแงนะก็มีงอนก็มีงอแง มีการผิดใจเป็นธรรมดาแต่วิธีการที่คุณ communicate อะสื่อสารกับเขาอะมันนุ่มนวลมันอ่อนโยนมันไม่ทำให้เขารู้สึกว่ากูผิดอีกแล้วหรือว่า คือคุณไม่แม้แต่จะชี้ว่าใครผิดอะ อย่างดีคุณก็แค่บอกว่าเฮ้ย ทำแบบนี้ได้ไหมเราชอบแบบนี้แต่คุณไม่ได้บอกว่าฉันเกลียดที่แกทำแบบนี้เป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยคือไม่ได้พูดด้อยค่าเขาเลยอะอยู่กับคุณอะตัวเขาอะมีแต่จะรู้สึกว่าตัวเองสูงขึ้นดีขึ้น ทำให้เขาอยากเป็นคนดีมากขึ้นอยากเป็นคนดีเหมือนคุณอะคือถ้าไม่เคยเห็นตัวอย่างมาก่อนอะเนี่ยจะเป็นตัวอย่างครั้งแรกในชีวิตและเป็นตัวอย่างที่น่าประทับใจมากๆด้วยนะคะ ความเก่งกาจของคุณน่ะไม่ใช่แอปน่ารักไปวันๆด้วยนะอย่างที่บอกเนาะการดูแลตัวเองของคุณน่ะวินัยคุณก็ขั้นเทพมากๆนะเรื่องการงานเรื่องการเงินเรื่องการดูแลครอบครัวไม่มีขาดตกบกพร่องเลยอ่ะ คุณเป็นคนที่แบบ แบกอะไรได้เยอะขนาดนั้นน่ะแล้วแบกแล้วยังแบบ ยิ้มแย้มแจ่มใสอ่ะไม่ได้หงุดหงิดกับความทุกข์ที่ตัวเองเผชิญนะคะ เป็นคนที่ เรียกได้ว่า ชีวิตทุกข์ยังไงก็ยังยิ้มได้อยู่ดีอันเนี้ยมันแบบเป็นหัวใจที่น่ากราบเนาะ พูดดูเหมือนจะเวอร์สักนิดแต่เรารู้สึกว่าเขาเคารพคุณแบบนั้นนะเขาให้เกียรติคุณแบบนั้น แล้วก็ แต่อาจจะแบบไม่ได้แสดงออกไม่ได้พูดอะไรตรงๆแต่อันนี้คือความรู้สึกที่ เขามีต่อคุณข้างในนะคุณสร้างความทรงจำดีๆไว้ในหัวใจของคนคนนี้ มากมายอะมากมายนับไม่ถ้วนนับไม่หมดอะคือต่อให้มันมีอุบัติเหตุอะไรแบบต้องแยกทางกันจริงๆนะ เขาไม่มีทางเกลียดคุณลงเลยอะหลับตาไปก็มีแต่แบบเรื่องดีๆมีเรื่องที่น่ารักก็จริงมีเรื่องที่งอนแต่บางทีแบบงอนเขาก็รู้สึกว่าก็น่ารักอยู่ เพียงแต่ว่าบางทีบางครั้งเรารู้สึกว่าความหงุดหงิดใจเดียวที่เขามีคือเขาไม่รู้ว่า เขาควรจะรับมือกับคุณยังไงคือไม่เคยเจอทรงนุ่มนิ่มแบบเนี้ย นึกออกแล้ว ช่วงนี้หมูเด้งกำลังดัง ขอยืมนิยามหน่อยมันน่ารักมันคิ้วแบบนั้นน่ะมันใสๆแบบนั้นนะคุณให้ความรู้สึก กับเขาแบบนั้นน่ะเขา <laughs> คุณเห็นปะคือแบบแค่นึกถึงก็ยิ้มออกเนาะมันมีความมุ้งมิ้งมันน่ารักมันสดใสขนาดมันวากวากใช่ไหมเกี้ยวกาดเล็กๆอะไรอย่างเงี้ย มันยังดูแบบน่ารักน่าตลกนะคะหรือว่าทำให้แบบ คนที่พบเห็นมีความสุขอะคุณมีออร่าแบบนั้น มีออร่าของหมูเด้ง คือไปอยู่ตรงไหนทำอะไรก็มักจะทำให้แบบผู้คนใจฟูมีความสุขได้รับความสดใสกลับไปนะคะที่เคยแบบหม่นหมองอ่ะเห็นหน้าคุณอยู่ใกล้คุณรับพลังงานที่ดีจากคุณนะคะ เหมือนชาร์จแบตอ่ะเหมือนไปต่อได้ใหม่เขารู้สึกมีกำลังใจทุกๆครั้งที่สร้างวันเวลาที่ดีหรือว่าได้ใช้เวลาร่วมกันกับคุณนะคะ และนี่ก็คือคำตอบของ Random คลิปนี้นะ ขอบคุณที่รับฟังนะคะรับไว้เฉพาะสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุขถ้าไม่ใช่ทิ้งไว้ตรงนี้ได้เลยค่ะหวังว่าคงจะได้พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะสุขกายสุขใจนะบาย